ให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าไฮ่ บ่ได้กินดอกลาบไก่ พอหากินได้ แต่ผักกะเดา น้องนี้มีแค่หัวใจ อยากผู้สาว น้องบ่สมอายดอก
ขอโทษนะจ้า เจ๊โฮมเป็นไข้ 3 มื้อแล้วค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ขอโทษ FC หลายๆ นะคะ เป็นไข้หนักมากค่ะ ออกไปถ่ายบ่ได้เลยค่ะ บ่ทันได้ฟื้นเลยค่ะ
อันตลกกับสแต็กก๋วยเตี๋ยวเป็นอยู่เด้อ
ฮักเจ้าของแน่เด้ออ้ายค่ะ ใจ
เป็นไข้หนักเลยค่ะ
ให้มันนำแน่ตลกนั่นน่ะ
ฮะ
เงิน
ขอบคุณ FC ครับ ขอบคุณ FC ที่ให้การต้อนรับ
บางคนก็
น้องอุ๋งอิ๋งเรา
บางคนก็ฝากทำบุญ เพราะว่าปีนี้แม่น้อย